สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาในคลิปนี้นี่เป็นคลิปพิเศษเช่นเดิมค่ะพี่น้องค่ะใช้ชื่อว่าคุยกันก่อนหวยออกหน่อย <laughs> ในหัวข้อบอกว่าคนที่ถูกรางวัลบ่อยๆเขาใช้ชีวิตแบบไหนมาดูกันนะคะพี่น้องค่ะ โอเค เอาละพี่น้องค่ะในวันนี้ ให้คิดเสียว่าเรามาคุยกันสนุกๆนะคะเพื่อความบันเทิงนะและก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมทุกครั้งเลยค่ะ อ่าก่อนหน้านี้ป้าหมอได้พูดถึงเรื่องของ นะคะพูดถึงเรื่องเคล็ด ลับนะคะการทำบุญประจำวันเกิดนะทำบุญอย่างไรให้ได้บุญเต็มๆแน่อย่างนี้นะคะพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมก็เชิญค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นแนวทางค่ะพี่น้องและในคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะด้วยประสบการณ์การเป็นหมอดู <laughs> นะคะเป็นหมอดูเนี่ยนะคะอ่ามาสิบกว่าปีเนี่ยอ่าแล้วก็คร่ำวอดในเรื่องของวงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าจะเป็นติดอันดับ <laughs> นะคะ แล้วก็ผิดมาก็เยอะถูกก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะจะผิดนะคะอ่าทีนี้จากอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่า เราเนี่ยมาคุยกันว่าเอ๊ะ พี่น้องเคยสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะทำไมคนนะคะแต่ละงวดเนี่ยก็จะมีคนจังหวัดนั้นมีพี่น้องจังหวัดนี้มีคนใกล้ตัวบ้างนี่โอ้ยทำไมถึงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งถูกเลขท้ายหลายๆใบถูกรางวัลใหญ่ๆนี่โอ้ยก็ทำไมเขาถูกกันเขาใช้ชีวิตแบบไหนพี่น้องเคยสงสัยบ้างไหมคะ นะ ไม่ตอบเพราะตอบก็ไม่ได้ยิน <laughs> พ่อหมอนี่ก็สงสัยและพ่อหมอก็ได้รวบรวมข้อมูลมานะคะลองดูว่าจะเข้ากับตรงกับพี่น้องบ้างไหมนะคะ อ่ะลองดูว่าจะตรงกับพี่น้องบ้างไหมรวบรวมมาบ้างไหมคะเราจะได้ปฏิบัติตามเราจะได้เลียนแบบ เราจะได้ถูกหวยกับเขามั่งถูกรางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างนะคะ นะนี่จากประสบการณ์นะคะพี่น้องนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพ่อหมอแล้วก็ ก็เข้าไปดูของพระคุณเจ้านะคะที่ให้ข้อคิดว่าคนที่ถูกหวยบ่อยๆนั้นเนี่ย เขาทำแบบไหนเขาใช้ชีวิตแบบไหนเขาทำบุญด้วยอะไร นะเออเขากินอยู่ประมาณไหนเขาแบบไหนอย่างไรถูกกันบ่อยๆเอ๊ะทำไมเราทำดีที่สุดแล้วในลักษณะ ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ถูกเราทำบุญหนักๆแล้วเอ๊ะทำไมเราถึงไม่โดนแหมอย่างนี้นะคะเรามาดูว่า จากการรวบรวมมาคนที่ถูกหวยบ่อยๆเนี่ยนะคะอ่าเขาบอกว่าคนที่ถูกหวยบ่อยๆนะคะอ่านะคะคนที่มีโชคลาภลาภลอยเนี่ยนะคะแบบฟุกๆนี่เขาบอกว่าหนึ่ง ก็บุญเก่าเขานะเขาทำบุญเก่ามาไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนบุญเก่าเนี่ยเราเองก็ไม่รู้นะคะเขาระลึกชาติก็ไม่ได้ <laughs> ระลึกชาติก็ไม่ได้ว่าอีนี่ฉันเนี่ย อีคุณพ่อหมอเนี่ยนะชาติที่แล้วเนี่ยทำไมทำอะไรวะถึงไม่ถูกหวยเนี่ยชาตินี้เนี่ยก็ระลึกชาติไม่ได้แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่า ต้องเป็นคนที่ บุญเก่าเยอะอ่าว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะบุญเก่าก็เยอะและก็อันที่สองก็คือบุญบุญใหม่เนี่ย คือชาติเนี้ยที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาต้องทำบุญและเขาก็ทำบุญแบบไหนล่ะก็เหมือนเหมือนกับพวกเรานี่เลยค่ะนะ แล้วก็เขาก็ต้องมีปัจจัยนะคะอย่างนี้นะทำบุญให้ทานอย่างนี้คือโดยรวมแล้วประมาณนี้ทั้งนั้นคนที่ถูกหวยอ่ะบ่อยๆเนี่ยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าบุญเก่านี่ไม่มีใครสามารถล่วงทราบได้และแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าจากประสบการณ์ที่ป้าหมอเป็นหมอดูนะคะป้าหมอเคยดูดวงดูลายมือคนที่พี่น้องที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีนะคะรางวัลที่สองที่ดูมาครบแล้วนะแล้วก็ถามเขาว่าเขาอะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะเขาใช้ชีวิตแบบไหนเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไรนี่ก็จากการที่ได้คุยนะคะไม่รู้ตรงกับพี่น้องบ้างไหมนะนะคะ ก็คือ เขาบอกว่าคือเขาเป็นคนที่หนึ่งชอบทำบุญนะคะพี่น้องค่ะนะเออถามแล้วตรงกันหมดเลยนะคนที่ถูกหวยเนี่ยนะถูกรางวัลเนี่ยนะหนึ่งชอบทำบุญและสิ่งที่เขาทำนะคะและเป็นประจำและเป็นติดนิสัยเลยคือเขา อ่าเป็นคนที่ดูแลพ่อแม่ นะเพราะฉะนั้นใครที่ดูแลพ่อแม่นี่มีสิทธิ์นะคะพี่น้องค่ะนะ เขาเป็นคนที่ดูแลพ่อแม่นะคะ ไม่ให้คือไม่ให้เดือดร้อนแน่นะคะถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาก็ส่งนะคะส่งเสียให้พ่อแม่ได้กินอิ่มนอนหลับนะคะอ่าไข้รักษาอย่างนี้เลยเขาเป็นคนที่สำนึกในพระคุณคนเนี่ยไม่ลืมบุญคุณแล้วก็ชอบทำบุญแต่ทีนี้ทริคในเรื่องของการทำบุญนี่ พี่น้องหลายท่านรวมถึงป้าหมอก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะคะบุญเนี่ยทำนะคะและเขาก็คือทำแต่ว่าเทคนิคของเขาวิธีการทำเนี่ยสัมภาษณ์มานะคะพี่น้องนะเขาจะทำบุญโดยที่เขาไม่ได้ทำเยอะแต่เขาทำแล้วเขาอยากทำแล้วเขาสบายใจอ่ะคือทำแล้วเขาไม่คิดถึงว่าจะได้ผลตอบแทนเรื่องอะไรอ่ะสมมติเขาจะให้เงินใครเนี่ยเขาก็ให้ด้วยความที่แบบอยากให้แล้วให้แล้วเขามีความสุขปลื้มขนลุกเขาบอกแบบนี้นะปลื้มขนลุกเลยว่าเออเราได้ช่วยกันนี้แล้วนะอย่างนี้นะนี่คือคือถามเขาคือเขาใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดนะเป็นนิสัยเลยนะคะอ่าทำบุญให้ทาน ทำบ่อยๆเนี่ยอย่างนี้นะคะ และส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้ทานค่ะพี่น้องค่ะเนาะอ่าเขาจะให้ทานนะเขาไม่ค่อยได้ไปวัดไปวาหรอกส่วนใหญ่เนี่ยแต่เขาจะให้ทานให้กับคนที่เดือดร้อนนะคะคนข้างเคียงคนนี่เพื่อนบ้านข้างเคียงหรือไงเนี่ยเขาจะเป็นผู้ให้มากกว่าที่เขาเป็นผู้รับนะคะอ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยป้าหมอเคยดู พี่น้องท่านหนึ่งนะคะพี่น้อง ถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านนะคะนะ อ๋อแล้วก็ ถามว่า อาชีพของเขาเนี่ยเป็นคน เป็นคนขับแท็กซี่นะคะ และเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ขับแท็กซี่เขาก็ลำบากเหมือนเหมือนกับพวกพวกเราเนี่ยค่ะนะแต่เขาเป็นคนนิสัยที่เป็นคนใจดีอ่ะใจบุญอ่ะ บางวันน่ะขับส่งคนน่ะได้สองเที่ยวสามเที่ยวน่ะ ไม่มีตังค์อ่ะคือไปส่งฟรีๆอ่ะโดยที่เขาเนี่ยไม่เครียดเลยการที่ไปส่งนี่เขาก็ไม่เครียดเลยนะคะนี่คือเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆอ่ะนะคะอืม แล้วก็อารมณ์ต้องดีนะคะเขาเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ไม่ได้ร่ำรวยเลยถูกสิบสองล้านนะพี่น้องค่ะนะอ่าและคนที่ถูกอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่ถูกลอตเตอรี่นะคะที่ที่ที่ป้าหมอสัมภาษณ์มาเนี่ยก็คือ คือเขาเป็นคนสมถะธรรมดุล พอเพียงไม่เป็นหนี้ นะ อย่างนี้เนี่ยเราจะเข้าข่ายบ้างไหมอย่างเนี้ยพี่น้องค่ะ <laughs> นะคะนี่เพราะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบโหยปวดเฮดมากเลยกับการที่ว่าเอ๊ะทำยังไงเรียนแบบยังไงเรียนแบบคนที่ถูกหวยบ่อยๆนี่เราจะเรียนแบบเขาแบบไหนเรียนแบบไอ้เดะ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 เนี่ยเพื่อที่เราจะได้ถูกกับเขาบ้างเนี่ย จะทำแบบไหนดีคะพี่น้องคะนะ <laughs> นะคะนี่เขาเรียกว่าหุยมันบอกกันไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะพี่น้องคะนะ ทำบุญหนึ่งอย่าหวังผลตอบแทนทำบุญด้วยใจทำบุญและเรามีความสุขและทำบุญให้ทานและให้มีความสุขทั้งตัวเราและผู้ที่รับบุญจากเรารับทานจากเรานะคะพี่น้องค่ะนะ ทำไปเรื่อยๆอย่างไม่เบื่อและก็ไม่ต้องไปคร่ำครวญโทษดวงชะตาบอกว่าเอ๊ะทำแล้วเนี่ยไม่เคยได้ได้เลยไม่เคยถูกหวยเลยไม่เคยอะไรทำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องและเดี๋ยวเราก็จะจะได้รางวัลเองนะในความรู้สึกของป้าหมอเป็นความคิดของป้าหมอนะคะนะแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนี้นะลองเรียนแบบคนที่ถูกหวยบ่อยๆดูนะคะ รางวัลกับเขามาบ้างนะคะพี่น้องนะลองดูและในเที่ยวนี้ก็จะบอกเคล็ดลับนะสำหรับเคล็ดลับที่ที่ที่บอกว่าเคล็ดลับในการ ในทำใช้ชีวิตแบบไหนปฏิบัติแบบไหนเนี่ยนะโดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็รวบรวมบอกว่าหนึ่ง นะคะเราก็ต้องทำ บ้านช่องเนี่ยก่อนที่หวยออกเนี่ยเราก็เก็บกวาดบ้านช่องให้สะอาดอันนี้พี่น้องอาจจะทำอยู่แล้วนะคะอันที่สองก็คือ ล้างจานค่ะพี่น้องค่ะนะล้างจาน ล้างจาน อ่า กินข้าวแล้วเนี่ยจานน่ะล้างเลยนะอย่าตั้งเอาไว้นะคะพี่น้องนะไหนป้าหมอนี่บ่อยนี่ลุงด่า <laughs> นะล้างจานเลยก่อนวันหวยออกนี่ต้องปฏิบัติตามนี้หนึ่งกวาดบ้านให้สะอาดหน้าบ้านทางเดินอะไรกวาดให้สะอาดเลยนะคะพี่น้องนะอ่าเรียกโชคเข้าบ้านนะล้างจานทุกครั้งหลังจากทานเสร็จนะคะอ่าข้อที่สามบอกว่าสวมเสื้อผ้าที่สะอาดนะคะดูดีนะและไม่ขาดนะเสื้อผ้าเนี่ยที่ขาดอยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยกระดุมกระดุมขาดอะไรนี่นะไม่ต้องใส่ค่ะก่อนวันหวยออกสามวัน <laughs> นะคะอ่าแล้วก็ทางเดินในบ้านนั้นเนี่ย ทางเดินในบ้านทั้งนอกบ้านและและในบ้านที่เป็นทางเดินนะนะคะติดไฟให้สว่าง ไฟที่ที่ขาดอย่างนี้เนี่ยนะคะก็เอาไปเอามาเปลี่ยนซะนะอันนี้เคล็ดลับนะคะพี่น้องนะลองทำดูแล้วก็ซื้อหวยกับแม่ค้าพ่อค้าหรือคนขายที่อารมณ์ดี อ่าใครที่หน้าเป็นจวักแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปซื้อของเขาเพราะว่า อย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ถูกนะคะพี่น้องค่ะนะ ซื้อคนที่อารมณ์ดีอะนะอ่าสำหรับป้าหมอนี่ป้าหมอก็มีมีมีทริคอยู่มีเคล็ดลับของป้าหมอนะป้าหมอก็จะซื้อกับคนที่ขายขายลอตเตอรี่ที่เป็นผู้หญิงที่ผิวขาว นะผิวขาวป้าหมอสังเกตนะป้าหมอถูกบ่อยนะป้าหมอถูกบ่อยนะคือสองตัว <laughs> เลขท้ายสองตัวในสามตัวป้าหมอถูกบ่อยอยู่นะคะอ่าบ่อยอยู่บ่อยอยู่ก็คือนี่สองสี่เดือนแล้วไม่ได้ถูกเลย <laughs> คำว่าบ่อยก็คือหมายถึงว่าถูกในปีนึงอะป้าหมอถูกอ่ะปีนึงเอาอย่างเงี้ยป้าหมอถูกสักสี่ห้าครั้งละถูกนะแต่รางวัลเล็กๆนะแล้วป้าหมอก็จะจะสังเกตว่าเอ๊ะป้าหมอถูกหวยเนี่ยถูกแบบไหนอะตอนนั้นน่ะก็คือซื้อกับใคร นะมีเรื่องอะไรบ้างมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ ที่ขณะนั้นน่ะในวันนั้นน่ะที่เราถูกหวยหรืองวดนั้นที่เราถูกหวยเนี่ยเป็นแบบไหนป้าหมอจะซื้อกับคนที่ ที่ขายแล้วอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็คนผิวขาวอ่าจะถูกโฉลกกันนะคะพี่น้องค่ะนะเออแล้วก็ต่อไปก็คือก็บอกว่าอ่า เวลาเราซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะคะเราก็เก็บฉลากนะให้เรียบร้อยอย่าให้ยับนะอย่าอย่าขยำแล้วก็ใส่กระเป๋าเลยนะคะอย่างนั้นไม่ถูก อ่ะลองดูค่ะพี่น้องค่ะนะเออเก็บใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยนะ อ่า พี่น้องที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเขาซื้อไม่เกินสองคู่นะเขาซื้อเขาซื้อแต่เขาซื้อทุกงวดถ้าไม่ซื้อเนี่ยมันก็ไม่ถูกถูกไหมคะเขาก็ไม่ได้ชอบเสี่ยงอะไรมากมายหรอกแต่เขาซื้อก็บอกว่าเขาเนี่ยซื้อไว้เนี่ยเขาก็ตัดจ่ายไปแล้วเขาก็ไม่เครียดแล้วเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบเออจะต้องถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะสบายๆอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาคิดว่าเขาถูกต้องคิดว่าถูกนะคะพี่น้องค่ะนะ แต่ว่าไม่ได้คิดด้วยอารมณ์ว่าโลภไม่ใช่แบบนั้นคิดว่าเอ๊ะซื้อแล้วต้องถูกนะอย่างนี้เขาจะเก็บลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ เก็บเอาไว้เนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้ ใต้ใต้ใต้หมอนของเขาอ่ะก็จะวางไว้ใต้หมอนเลยนะคะอันนี้เขาบอกเป็นแบบนี้นะคะอืม อ่าโอเคนะคะลองไปทำดูนะอย่าให้ยับนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าและก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะพี่น้องค่ะก่อนวันหวยออกนั้นเนี่ยก็บอกว่าเราต้องอารมณ์ดีนะคะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต้องไม่ทะเลาะกับใครอันนี้นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเอาไปปฏิบัติดูนะคะ อย่างที่บอกนะคะคนที่จะถูกรางวัลบ่อยๆหรือถูกรางวัลใหญ่ๆนั้นเนี่ยหนึ่งเขาจะต้องทำบุญดีบุญเก่าเขาดีบุญใหม่เขามีนะคะอย่างเต็มเปี่ยม อ่าแล้วก็จากการที่คุยกันเล่นๆแบบนี้แล้วก็ประสบการณ์จากการดูดวงของของคนที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยนะคะมาดูดวงกับป้าหมอนี่ป้าหมอก็สัมภาษณ์เนี่ยก็ประมาณนี้เลยค่ะและก็คิดว่าพี่น้องน่ะปฏิบัติอยู่แล้วแต่ปฏิบัติให้ครบและเป็นนิสัยนะคะและคิดว่าโอกาสข้างหน้านั้นเราก็จะเป็นคนที่ถูกรางวัล ใหญ่ๆแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ